Lekker weer he. Mooi weer. Geen kipfilet meer. Allemaal Pasen. Paarden rijden. Kop, kop, kop.
Paarden.
Paarden rijden. Heel hard. Kipfilet weg. Goedemiddag allemaal. สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องปายที่เคารพรักและคิดฮอดคิดถึงคือเก่าขนาดนี้ ข้อยก็เลิกงานแล้ว มื้อเช้าข้อยมา ถนนหนทางนี่ ถนนสองเส้นนี่ปิด เพราะว่ามันมีรถเกิดอุบัติเหตุ รถ รถขนงัว รถขนงัวชนกัน งัวก็บ่ได้มีหลายโตดอก มีเก้าโต ชนกันกับ กับรถสิบยี่สิบล้อจั่งซั้นเห็นบ่นั่น คือจั่งแล่นมาจั่งซั้น ประสานงานกัน วัวค่ะวัว เห็นบ่งัว เขาเจ้าเลี้ยงงัวหลาย งัวเนื้อ ชาโลเล่ ชาโลเล่ อันนั้นก็ Schaap <laughs> Schaap en varken ไก่ มันก็สิมีแต่ฟาร์มหั้นล่ะนะมื้อนี้ เขาเจ้าก็เริ่ม เตรียมตัวเอาขี้มาใส่ไร่ใส่นาแล้วก็ไถกลบ เตรียมตัว ปลูกข้าวโพด เอาไว้จะเลี้ยงงัวเลี้ยงสัตว์ต่างๆ เนี่ยมื้อเช้าข้อยมาเนี่ย ตัวข้อยได้มาได้ออกปล่องนี่นี่ปล่องนี่ ตกเวล
Wil.
เหี้ย ข้อยได้ ข้อยขี่มามื้อเช้ามันรถติดมาติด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 มา ก็เลยเขาก็เลยเบี่ยงทางออกให้ไปใช้ทางน้อย อันนี้มันเป็นทางด่วน เพราะว่ารถมันชน รถชนกันเนาะ รถแบบนี้คันบักใหญ่ใหญ่จั่งซี้นะ ชนกันกับรถงัว สองคันมันก็แบบคล้ายๆแบบ มันปิดถนนเลยนั่นน่ะ รถคันใหญ่เนาะ ปิดถนน คนสิไปสิมามาช่วยมันก็มายาก เขาก็เลยปิดถนนทั้งสองเส้นเลย ปิดทั้งขาไปแล้วก็ขากลับจั่งซี้เห็นบ่ ยามซุข้อยมาเขาเจ้ามาทางนั้น ยามขากลับกลับทางนี้เห็นบ่ เขาก็เลยปิดเบิด เขาต้อนรถออกไปพู้น ไปเบี่ยงไปพู้นเห็นบ่ เบี่ยงออกไปเส้นนอก มันสิมีเส้นนอกแล้วก็เส้นใน เส้นนอกนอก นอกเมืองเห็นบ่ ติดภูเขาทางพู้น ก็สิมีทางน้อยทางใหญ่เห็นบ่ รถแล่น เขาก็เบี่ยงให้รถคนไปขับทางนั้น เขาก็ปิดถนนนี่ เห็นบ่ทาง มันสิมีทางน้อยทางใหญ่ เอ้ย อากาศดีมื้ออื่นแฮ่งแต่ยี่สิบองศามื้ออื่น แต่ว่ามื้ออื่นข้อยสิได้ใช้รถไฟ เดินทางด้วยรถไฟ ขี่รถไฟข้อยก็รู้สึกว่าข้อยย้าน เพราะว่า อั่น อาทิตย์ที่แล้วมัน รถไฟชนคนตาย มีคนไปกระโดดใส่รถถนนรถไฟน่ะ ทางรถไฟมี เขาเจ้าก็เลยตาย ตายมันเป็นป่าเนาะว่างั้น เป็นสถานีรถไฟแล้วก็ขี่ไปจักหน่อยมันก็เป็นป่าเป็นหยังจั่งซี้นะ เป็นป่ารกรก เขาเจ้าใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยตัดหญ้าเล็มหญ้าใส่ปุ๋ย ข้อยก็ขี่รถไฟข้อยก็คิดย้าน รถไฟมันก็มีอยู่ห้าหกคนหนึ่งเนาะ คนมันบ่หลาย ก็ตื่นแต่ตีสี่ครึ่ง ตีสี่ ตีห้าก็ไปสถานีรถไฟจักหน่อย อากาศดี มื้ออื่นก็สิอุ่นอุ่นจั่งซี้ล่ะ ตอนนี้ก็สิบแปดองศาอยู่ในรถ Achttien graden lekker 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 weer lekker weer moet barbecue ตก กินย่างบาร์บีคิว ใกล้จะถึงบ้านแล้วค่ะ ไคอยู่ไคอยู่มันมาง่าย ไปง่ายมาง่าย ถนนโล่ง มื้อนี้ถนนโล่ง หรือเขาเจ้าแบบ เห็นการปิดถนนหนทางเขาเจ้าก็เลยลา พากันลางานบ่ไปบ่ งอรถกลับบ้านติ ไปทำงานบ่ทันก็งอรถกลับบ้าน ถ้าข้อยมีชั่วโมงหลายหลายข้อยก็สิลาอยู่มื้อเช้านี้ ถ้าข้อยบ่มีชั่วโมง ชั่วโมงข้อยเหลืออยู่เก้าสิบ เก้าสิบชั่วโมงเอาไว้ท่าลาใส่ปีใหม่ เพราะว่าหนึ่งปีเราจะมีเก้าอาทิตย์ เขาเอิ้นว่าวันฟรี วันฟรี เก้าอาทิตย์ที่ลาได้ แต่ว่าข้อยลาไปเมืองไทยแล้วเดะ ลาไปเมืองไทยตั้งสองเดือน สองเดือนครึ่งเนาะ ข้อยกลับมามันก็บ่ยังแล้ว มันก็ยังบ่หลาย เว วันเวลาของข้อย ก็เหลือแค่ หัก ซัมเมอร์ หัก อั่น หน้าร้อนออกสองอาทิตย์หักออกแล้ว เหลืออยู่เก้าสิบ เอาไว้ท่าลาตอนปีใหม่ เนี่ยเดือนเจ็ดเดือนแปดเขาเจ้าก็หยุดงานเนาะหยุดโรงงานโรงงานบริษัทก็พากันปิดหั้นนะ ปิด เดินทางกันต่อไปค่ะ ใกล้แล้ว ใกล้สิฮอดบ้านแล้ว ฮอดบ้านนี่ก็อาบน้ำ อาบน้ำแต่งอยู่แต่งกิน ข้าวกินน้ำ ถ้าบ่เมื่อยก็สิอ่อนแอ อีกจักหน่อย จักอยากกินหยังอยากกิน บ่รู้แนวอยาก อาหารไทยเราก็มีหยังให้ให้ข้อยกินแหน่ เส้นข้าวปุ้นบ่ แล้วทำข้าวปุ้น ต้มข้าวปุ้นแล้วก็ตำบักหุ่ง มันบ่อยากอะนะ มันอิ่ม กินเบิดมื้อเบิดวัน ไปเฮ็ดงานก็กินว่าซั้น กินนั่นกินนี่ กินข้าวต้มขนมกินเบิดซุอย่าง กินมันก็อิ่ม เฮ้ย ใกล้จะถึงแล้วค่ะ น่ะเห็นไหมเทนนิสบาน have a tennis บาน สนามเทนนิส แต่ว่าให้บ่ได้ฟรีเดะ ได้คล้ายๆแบบ จ่ายเงินเป็น member จั่งซี้นะ แบบ จ่ายเป็นรายเดือนรายปีแล้วแต่จ่ายไปแล้วเจ้าสิมาเล่นยามใดก็มาจั่งซี้นะ ถนนสายนี้มี เนี่ยมันยกได้ ยกได้บ่วางนี่ สะพานยกได้นี่ สะพานยกได้ ยกขึ้นยกลง อืม เห็นบ่ ทางนั้นก็ยกได้ เพราะว่ามันสิมีเรือสินค้าแล่นมานำน้ำ เรือสินค้าแล่นนำน้ำมา มันไปบ่ได้ก็ต้องยกสะพานขึ้น เอ่อ เรือมันค่อยสิแล่นไปได้ มันมีบริษัท มีโรงงานบักถั่วดินอยู่ทางนั้น เขาเจ้าขนสินค้าด้วยเรือ ขี่เรือมา อ้า เขาเจ้าสิเฮ็ดหยังอีกน้อ เขาเจ้าสิเฮ็ดอิร้านอิหยัง เห็นมันมีตู้คอนเทนเนอร์ตั้งอยู่นั่นแล้วก็เฮ็ด เฮ็ดเป็นสวนหย่อมเฮ็ดให้คนนั่งมีดอกไม้ แสดงว่าต้องมีร้านอาหารร้านอิหยังสักอย่าง แถวแถวนี้ ทางนี้ ข้อยก็บ่ค่อยได้มาทางนี้ มันบ่แม่นทางบ้านข้อยเนาะ โซนนี้มันนั่น หัวแหลมแหลมมันก็เป็นร้านค้าร้านอิหยัง แต่ว่าโซนนี้ข้อยบ่ค่อยได้มาย่าง มันบ่แม่นทางบ้านข้อยอะนะ ก็ไป ก็แค่อ้อมอ้อม ทางนั้นก็เป็นขายของขายอิหยัง ข้อยก็บ่ค่อยได้มา ส่วนมากก็ ตื่นขึ้นมาก็ไปทำงาน แล้วก็กลับบ้านจั่งซี้ล่ะ ก็มีเท่านี้ล่ะชีวิตประจำวันของข้อย วันเสาร์แหน่ก็ออกมาย่างนี่ ออกมาย่างนำหมู่นี้ มันเป็นเซ็นทรัมเป็นหว่างขายของ วันเสาร์ออกมาย่าง ปั่นจักรยานมาย่างเล่นซื้อขอกซื้อของ อันนี้ก็เป็นโรงหนัง เป็นคาสิโน มีฮอดคาสิโนนำบ่นี่ คาสิโนแล้วก็มี theater แต่ว่าข้อยก็ บ่ค่อยได้มา ก็บ่ค่อยได้ย่างเล่นดอก ก็แค่เบิ่งเบิ่งแต่ว่าบ่ได้เข้าไป บ่ได้เข้าไปเบิ่ง มันคร้านเนาะ คร้านเบิ่ง อันนี้ก็เนี่ยมันก็ใกล้ในนี้ก็สิมีแบบเล่นดนตรีเห็นบ่ เล่นดนตรี เล่นกีตาร์ ร้องเพลง สอนร้องเพลงอิหยังจั่งซี้นะ อันนี้ก็ขายอุปกรณ์ ขายคอมพิวเตอร์ ทีวี โทรทัศน์ทุกอย่าง มันเป็นอิเล็กทรอนิกส์ เขาเจ้าขายอยู่นี่ อยากได้โทรศัพท์ อยากได้นั่น อยากได้นี่ก็มาซื้อเอาอยู่ว่างนี้ โอเคนะคะ ขอลงไลฟ์เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันที่บ้านเลยเนาะ บ๊ายบาย さよなら Doei doei Tot volgende keer.